การนำเสนอผลการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของครูผู้สอนปฐมวัย นำเสนอโดย นางสาวอำพา ปูไฝ ตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนราษฎร์วิทยาตี่มิ้ง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ชื่อผลงาน การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กระดับชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสี่ โดยการจัดกิจกรรมการปั้นดินน้ำมันตามรูปแบบ ความสำคัญของผลงาน นวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติที่นำเสนอ การศึกษาปฐมวัยมุ่งพัฒนาเด็กทุกคน ให้ได้รับการพัฒนาทั้ง สี่ ด้าน ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง เด็กปฐมวัยมีการพัฒนาช่วงอายุ ศูนย์ถึงหก ปี ถือว่าเป็นช่วงโอกาสทองของการเรียนรู้ในวัยนี้ สมองสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเด็กได้รับการพัฒนาและได้รับการกระตุ้นด้วยวิธีที่ถูกต้อง จะช่วยสร้างเสริมให้มีความพร้อมสมบูรณ์ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เด็กวัยนี้มีพัฒนาการการเรียนรู้ที่เริ่มจากการรับรู้ การเข้าใจ เฉพาะที่สิ่งที่เห็น และจับต้องได้ ดังนั้นการจัดการศึกษาให้แก่เด็กปฐมวัย หากได้รับการส่งเสริมและช่วยเหลืออย่างถูกวิธีเป็นไปตามขั้นตอนของพัฒนาการของเด็ก และคำนึงถึงความแตกต่างของเด็กแต่ละบุคคล จะทำให้เด็กเหล่านั้นมีความพร้อมและศักยภาพที่จะพัฒนาต่อไป ดังนั้นครูผู้สอนจึงตระหนักถึงความสำคัญ และสนใจศึกษาพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมการปั้นดินน้ำมันตามรูปแบบ บูรณาการภาษาอังกฤษ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายสำคัญ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย โดยศึกษาพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กใน สาม ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านความแข็งแรง กล้ามเนื้อมือ นิ้วมือ สอง ด้านประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา สาม ด้านความคล่องแคล่วกล้ามเนื้อมัดเล็ก วัตถุประสงค์ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อศึกษาและพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กระดับชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสี่ โดยการจัดกิจกรรมปั้นดินน้ำมันตามรูปแบบ สอง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน โดยการจัดกิจกรรมปั้นดินน้ำมันตามรูปแบบ การผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็ก สอง ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับเด็กอายุ สามถึงห้า ปี และมีแนวคิดทฤษฎีรองรับอย่างสมเหตุสมผล สามารถอ้างอิงได้ ผลการจัดกิจกรรมปั้นดินน้ำมันที่มีผลต่อพัฒนาการเด็กทั้ง สี่ ด้าน โดยอ้างอิงจากนักวิจัยและนักทฤษฎีที่เกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กปฐมวัย สอง ศึกษาข้อมูลกิจกรรมการปั้นดินน้ำมันตามระดับช่วงอายุของเด็ก เพื่อจัดกิจกรรมให้เหมาะสมตามวัย สาม วางแผนการผลิตสื่อโดยกำหนดเป้าหมายและรูปของสื่อให้เหมาะสมกับวัย นี่คือแผนผังกระบวนการดำเนินงาน พี ดี ซี เอ เป็นรูปแบบเทคนิคที่ทำให้เกิดความสำเร็จ P Plan คือการวางแผนจัดกิจกรรมการปั้นตามรูปแบบ โดยเรียงลำดับจากง่ายไปยาก D คือ Do คือเด็กได้ลงมือปฏิบัติตามแผนที่ได้วางไว้ C Check ก็คือการประเมินพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กเป็นรายบุคคล A คือ Act คือปรับปรุงการจัดกิจกรรมและการจัดทำรูปแบบการปั้นที่หลากหลายให้มากขึ้น ผลการดำเนินงานเด็กอนุบาลชั้นปีที่สามทับสี่ มีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก หลังจากทำกิจกรรมปั้นดินน้ำมันตามรูปแบบไปในทางที่ดีขึ้น ทำให้เด็กสามารถใช้มือหยิบจับได้อย่างแข็งแรง มั่นคง และแม่นยำได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้การจัดประสบการณ์ที่เน้นให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเอง โดยประสบการณ์ตรง โดยใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในการลงมือปฏิบัติกิจกรรม ทำให้เด็กสามารถพัฒนาศักยภาพด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ได้เต็มศักยภาพ และมีประสิทธิผลที่สูงขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา มีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูทุกคนนำสื่อนวัตกรรมต่างๆ มาใช้จัดการเรียนการสอน สอง เด็กๆสนใจและมีความสุขในขณะทำกิจกรรมการปั้นดินน้ำมัน สาม การจัดการเรียนการสอนได้รับการส่งเสริมจากเพื่อนร่วมงาน เป็นที่ปรึกษาและคอยให้คำแนะนำเป็นอย่างดี และ สี่ โรงเรียนราษฎร์วิทยาตี่มิ้ง มีกิจกรรมนิเทศภายในโรงเรียน เพื่อพัฒนาการศึกษาให้เป็นห้องเรียนที่มีคุณภาพ เผยแพร่และการได้รับการยอมรับ หนึ่ง มีการเผยแพร่ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน สอง การเผยแพร่ในระดับโรงเรียน เผยแพร่ให้กับครูระดับสายชั้นปฐมวัยโรงเรียนราษฎร์วิทยาตี่มิ้ง สาม การเผยแพร่ในกลุ่มผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วม ประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ทั้งแบบการประชุมผู้ปกครอง การพูดคุยเป็นรายบุคคล และผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน การขยายผลต่อยอด หรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติ โรงเรียนราษฎร์วิทยาตี่มิ้ง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำความเข้าใจ ต่อปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของผลงาน เพื่อปรับปรุง พัฒนา สามารถนำไปประยุกต์หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ให้ใช้ได้จริง และประสบความสำเร็จ มีการเรียนรู้เพื่อต่อยอด และการขยายผลการเรียนรู้ร่วมกัน นำไปสู่ต่อยอดประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม ทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยนำชุดสื่อรูปแบบการปั้นดินน้ำมันนี้ เป็นแนวคิด ที่สามารถบูรณาการภาษาอังกฤษเข้ากับหน่วยการเรียนรู้และรายวิชาต่างๆ ซึ่งเป็นสื่อนวัตกรรมที่ผลิตขึ้นเอง และเรียนรู้ผ่านสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเด็ก